ข้าคือจอมมารปิกาโล ข้ามาตามหาดราก้อนบอล เจ้ารู้ไหมว่าดราก้อนบอลอยู่ที่ไหน
โกโลเหรอโอ้พี่โกโลเห็นไหม
ใช่แล้ว
พี่โกโลนี่เผ็ดไหม
คนละพริกหรือเปล่า ข้าคือพิกาโล ข้าต้องการรู้ว่าดราก้อนบอลอยู่ที่ไหน เจ้ารู้จักโกฮังไหม
รู้จักแต่โกเด้งอะ พอไหวหรือเปล่า
ข้าว่าข้าไปดีกว่า ขอบคุณเจ้ามาก สวัสดีครับคุณผู้หญิงครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับผมฮะ
ชื่อหมายเลข71
หมายเลข71
อืม คุณรู้จักหรือเปล่า
อันนี้ผมต้องรู้ไหมฮะ
คุณรู้จักหรือเปล่าหมายเลข71อ่ะเบอร์ตองไงนั่งชั้นสามอ่ะ
เบอร์ตองไม่ใช่แบบนี้ครับที่ผมรู้มา
ทำไมเบอร์ตองมันต้องเป็นยังไง
<laughs> ไม่รู้ฮะ เพราะผมเคยดูใน YouTube ว่า
เบอร์ตองมันต้อง 777 71ไม่ใช่เบอร์ตองโอ้ยเขาอ่อน
ผมเคย ดูใน YouTube ครับผมฮะ
เบอร์ตองเป็นยังไงอ่ะ
โอ้โหผมจำไม่ได้แล้วด้วยฮะ เพราะว่าใน YouTube มันไม่ได้บอกละเอียดขนาดนั้นนะ
อืมอันนี้คุณทำไมคุณหน้าตาคุณมันไม่เหมือน คนทั่วไปเลยอ่ะ
เพราะว่าผมคือพิกโกโลไงครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เนี่ยคุณลองถามเนี่ยน้องคนนี้น่าจะรู้จัก
คนนี้ชื่ออ๋อสวัสดีครับคุณลิ้นจี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อไคโลสตีมนะติมนะไม่ใช่ลินจี้
อ๋อสวัสดีครับคุณติ๋มฮะสวัสดีครับ
ใช่
เราเคยเจอกันแล้วใช่ไหม
ใช่ที่ติ๋มไปช่วยซ่อมรถให้น่ะ
อืมขอ
ใช่ที่ก่อนมันเลยกุ๊กกุ๊ยมันเลยกุ๊กกุ๊ยมันเลยกุ๊กกุ๊กมันเลยกุ๊กรถหายเพียง
ซ่อมยังไงให้รถมันวิ่งไม่ได้ฮะ
อ๋อรถมันไม่มีเท้านะมันเลยไม่วิ่ง ต้องไปเพิ่มก่อน
อันนี้มาซื้ออะไรครับเนี่ย
ติ๋มมาซื้อเหยื่อตกปลากันไว้
อ๋อไปตกปลาครับ
แม่งจะไปโต๊ะน่าแต่ซื้อเหยื่อตกปลาไว้ก่อนเผื่อไม่มีตังค์ใส่จะได้เอาเหยื่อตกปลาไปตก
อ๋อครับผมฮะ ถ้าไม่มีเพื่อนตกปลาบอกผมได้นะครับผมปิกาโลครับ
คิโคโร่
ปิกาโลฮะปิโกโลปิโกโลฮะไม่ใช่ปิกา
พิกาโล
เป็น <laughs>
โล <laughs> เละ
ชุดถือว่าได้อยู่ไปทางเดียวกันนะ
เพิ่ งตื่นเลย ใช่ครับ
สุดนะ สุดถือว่าไปเวเดียวกันได้อยู่
บุพเพสันนิวาสครับ
จะให้ผมเพอาละวาดนะ
หรือมัน
ครับผมฮะ
กลัว
จะเป็นเนื้อคู่หรือจริงๆแล้วเป็นเนื้อคู่
หรือว่าจริงๆแล้วเป็นเนื้องอก
อาจจะเป็นเนื้องอก ใช่ครับ
คนมันเท่นะโซยไม่ได้อะ
<laughs>
ใช่ครับขอบคุณมากครับผมคุณผู้หญิงฮะ
อืม
ทำไมถึงติ่มน่ะ
เขาชมตัวเอง
อ๋อ
เขาหมายถึงตัวเอง
นี่
อ๋อโทษทีครับ
ดูก่อน เต็มแท้กว่าเพราะว่าติ๋มมีลายเสือโคร่ง
อ๋อฮะฮะ
เสือโขงเสือโขง
ใช่ เสือโคร่งโคร่ง
เสือโคร่งไม่ใช่ลายแบบนี้นะฮะ
เอาแล้วเป็นเสืออะไรเหรอ
อันนี้มันเสือดาวครับ
เสือดาว11ตัวหรือเปล่า
ผู้หญิงมีติดรถผมขอติดรถไปด้วยได้ไหมฮะ
ไม่ได้เหรอติ๋มไปด้วย พอมีเวลาว่างสัก2-3 ปีไหม
อันนี้ก็รถคุณ อันนี้ก็รถคุณติ๋มไม่ใช่เหรอครับ
ใช่รถติ๋มเองนี่ชื่อเฉาก๊วย
ทำไมถึงเฉาก๊วยฮะ
เฉาก๊วยเพราะว่ามันเป็นร้อนในนะติ๋มก็เลยต้องตั้งชื่อว่าเฉาก๊วย จะได้ไม่ร้อนไหน
ผมติดรถไปด้วยได้ไหม ได้ไหมฮะ
ได้เหรอ
อ๋อ อ่า
โอ้แต่ติ๋มอยากได้คันนี้มากเลยนะนี่ แต่มันไม่มีขายแล้วว่าคันนี้ลูกกล่องอ่ะ
คันไหนครับ
เปิดเป็นแต่เปิดนานกว่าจะเปิดได้อะ
กล่อง ไอ้ดามพี่ทำโคตรเท่เลยนะ
อ๋อ
นี่ชื่อน้องมุ้งมิ้งอ่ะ
อ๋อ
แบนออก
ไอ้หนุ่มมุงมิงใช่
อื มน้องมุ้งมิ้งคนนี้
ติ๋มเก็บตังค์ไม่ทันนะมันไม่มีขายแล้วนะไอ้กล่องไอ้หนุ่ม
ก็นี่ดังมาพอดีเลยเขาก็เออคุณ
ว่าไง
<laughs> ชื่ออะไรนะคุณอะ
พิโกโลครับ
<laughs> บิ
ปิ
แฟชั่นเซ็นเตอร์
โก
กโกโล
แป๊บ
คุณปิกโกโลเขาตามหาไอ้นี่อยู่อะไรนะ
ตามหา
ดราก้อนบอลฮะ
ดราก้อนบอล
ตรงนี้สนอไหมครับ
เจอบ้างไหม
ใช่
ดราก้อนบอลเหรอไม่
ผมรู้แล้วเหมือนจะอยู่ที่คุณผู้ชายคนนี้สองลูก
โอ้โห
สรุปไอ้แฟชั่นที่พี่ชมโบบอกว่าจะให้ตอนจบสินะ
เอามันออกมาให้ผมเดี๋ยวนี้
มีแต่ฮู้นั่นคืออะไรอ่ะ
มัน
อันนั้นไม่ใช่ดราก้อนบอลดิ
ได้
อ่าฮะ
ไม่ได้ใช่
ไอ้สแตมป์
อืม
เดี๋ยวผม
สองอันนี้นะ
นั่น
ถามคนในมอให้ฮะ
ไม่ใช่
นั้นไข่หรือเปล่า
ได้เหรอเอาพูดได้เหรอเจ๊
เออ ไม่มีแฟชั่นเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันเตรียมมีดราก้อนบอลหรือเปล่า
จะโยนไปให้โกอยู่ปะ
ติ๋มไม่มีดราก้อนบอลนะ
ได้โกอยู่คน เออสอบถามครับมีใครเห็นดราก้อนบอลไหมมีคนชื่อว่าปิกโกโล
ติ๋มตัดทิ้งไปแล้ว
ถามหาดราก้อนบอล
มีคนชื่อพิกโกโลจริงๆเหรอ
มึงมาสุขุมวิทดิ
โอ้ น่ากลัวเหมือนกันนะนี่
ไอ้เหี้ย
อย่าดูที่ภายนอกครับให้ดูที่จิตใจ
เดี๋ยวไป
อืม
ข้างในลึกๆครับ
เขา
โอ้
อยู่คู่กับอเวนเจอร์ติ๋มเนี่ย
โหจิตใจข้างในก็กลัวนะกลัว
ไหนลองถอดผ้าคลุมออกไหมคะเผื่อแบบเออเราจะได้แบบเห็นภายในมากขึ้น
ถอดไงครับ มันถอดไงฮะผมรู้สึกร้อนมากเลยผมก็อยากถอดแต่ผมถอดไม่ได้เลย
ถ้าถุงมือก่อนก็ได้นะฮะอาจจะแบบเผื่อแบบ มือร้อนเกินอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่งเสมือนใช่
อืม โอ
โอ้้มือไปเลอะโคลนมาโทษทีฮะ
มือมันเป็นด่างด้วย
ไหนฮะขอดูหน่อยฮะ
มือมันเป็นทางออก
ขอ โอ้โห
อุ้ย
น่าแพงน่าดูนะมือด่าง
เวลาจ็อบมาครับพอดีช่วงที่ผมตามหาดราก้อนบอลผมก็ไปทาสีบ้านชาวบ้านนะครับรับจ้างทาสีฮะ
อ๋อ เฮ้ยทำไมมือคุณด่างอ่ะ
โอ้
ไปนะครับ
เหมือนไม่เคยเห็นมือคนด่างเลยอ่ะ
อ๋อผมทาสีมาฮะมันเลอะสีขาวครับ
คุณเหลือตอนที่เจอคนอยากจะจ้าครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้คุณเจอไปกี่ลูกละที่คุณเองก็
ขอโทษ
โอ้ย
เจ๊ขอโทษ
อยู่ไม่ได้แล้วผมอยู่ไม่ได้แล้ว
คนหาเรื่อง
ชาวโลกมันป่าเถื่อนอย่างนี้นี่เอง
สาวโลก ใช่ถ้าต้องการเรียกใช้ติ๋มเรนเจอร์บอกได้เพราะว่าติ๋มก็
โทษเจ๊
ช่วยเหลือประชาชนอยู่
อันนี้กระตุก
อ๋อครับผมฮะ
โอ้
นี่
เออ
ติ๋มเรนเจอร์ช่วยทุกปัญหา
อืม
เรื่องเงินขอได้ช่วยได้ไหมฮะ
อืม
ช่วยได้อยู่แล้วเพราะว่าติ๋มช่วยทุกคนนะ
อ๋อโอเค
อืม งั้นติ๋มพอจะมีสัก2 ล้านไหม
2 ล้านพอเหรอ
อุ้ยได้อีกเหรอ
หมายถึงว่าเขาว่าพอเหรอ
หมายถึงติ๋มมามีพอเหรอ
เฮ้ยทำไมปิโกโลแย่งเล่นนะ
ใช่เหรอแย่งเล่นด้วยนะ
อ๋อโทษทีครับโทษทีครับ โทษทีฮะ
คุณพิกโกโลก็มีนี่ไอ้ลูกดราก้อนบอลน่ะ
ผมมีสามลูกฮะ
ทำไมคุณมีสามลูกเลยอ่ะ
ใช่ครับ ผมบอกไม่ได้ครับมันเป็นความลับของ
อุ๊ยดีจังคน
ไหนอะ
ใครวะ
อื่นเขามีสองลูกคุณมีสาม
อยู่ทุกกดตังค์อะ
ใช่ครับ
อันนี้คือคุณปิโกโลมาขอความช่วยเหลือจากคุณติ๋มอเวนเจอร์ฮะ
ตำรวจที่มือหายตัวได้อ่ะแยก
เอาไม่ใช่นะอ๋อใช่ก็ได้
ใช่ครับ ตกลงใช่ไหม
ใช่เพราะติ๋มมาช่วยเหลือทุกคนอยู่แล้ว
ตอนแรกไม่ได้ขอเลยลงมาเฉยๆแล้วครับอยู่ดีก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้สามสี่คนนะงง
ใช่เพราะว่ารู้ว่าแบบเดือดร้อนนะติ๋มก็เลยต้องมาช่วยเหลือประชาชน คนหมนทุกคน
หายใจใส่ไมค์ทำไมครับ
เอ้ยอะไรคืออะไรนะคุณปิโกโล
เปล่าไม่ได้หายใจ
อ๋อโทษทีครับ
หายใจเข้านะ
ไม่แบบนี้คุณตำรวจต้องพาไปตรวจฉี่แล้วหรือเปล่า
ใช่ ต้องพาไปแล้วนั้น
ฉี่ผมเป็นสีม่วงครับไม่ต้องตรวจหรอกครับ
ไม่ดูแล้วน่าจะเป็นสีเขียว
มันเป็นสีม่วงฮะเพราะว่าผมมาจากดาวนาเมกครับ
อ่า
อ๋อ
ใช่ครับ
น่าจะเปิดถูกกฎหมายมาเอาใจเลยฮะเนี่ย
เด็กในอเมริกาบางนาหรือเปล่า
แต่หมายังไม่ถูกกฎหมายนะฮะ
ครับ
ครับผมอันนี้หมดนะใช่ไหมคะจะได้ไป
ครับ อันนี้หมดเลย
หมดบุ๊กยัง
โอเคเจอกันคุณพีกก็เรียกติ๋มไปละ
หมดแล้วครับมันหมดตั้งนานแล้วฮะหมดตั้งนานหมดตั้งแต่แรกแล้วครับผมฮะ
งานก่อน โอ้โอ้ลืมไปร้าน
เออไปไปคุณจะติดรถไปไหนไปใช่ปะ
ทุกคนก่อน
เดี๋ยวผม
เอางี้คุณไปกับคุณ
เจอกันทุกคนติ๋มไปก่อนนะฝากคุณพิกกะเลี่ยงด้วย
ผิดกันเลย
เอ้ยผมมีรถอยู่ผมมีรถอยู่ครับไม่เป็นไรครับคุณผู้หญิงฮะ
อ๋อ
เจอกันทุกคน
ครับผมครับไว้เจอกัน
เจอ
ขอให้เดินทาง
ครับผม
ครับ
ปลอดภัย
ไว้เจอกันผมต้องออกเดิน
ครับเจอครับ
ทำงานก่อน
ทางตามหาดราก้อนบอลก่อนครับ
ดราก้อนบอลไม่เจอ
เออ
ขอบคุณมากครับ
แน่ฮ่าฮ่า
แล้วคุณจะไปกับใครอะคุณปิกาโลโอ๊ย
อ๋อผมมีรถฮะจะซื้อให้ผมอะครับ
เอ้ยไม่เป็นไรครับไม่มีจะกินฮะ เจอคนแต่งตัวแบบติ่มโมเวนเจอร์หรือแบบปิโกโลอะไรพวกนี้ก็ตรวจเยี่ยวนิดนึงนะ ดูทรงตั้งแต่เปิดถูกกฎหมายมาเอาใหญ่เลยอ่ะ เย้ยดานามิก
シャラへしゃら胸がパチパチするほど騒う元気玉スパーキン。